Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มีดวงของคนทำงานราชการมาเก้าปีแล้วนะคะ แต่กำลังคิดว่าจะลาออกไปทำงานเอกชน อยากรู้ว่าไปดีไหม ตำแหน่งจะดีขึ้นกว่านี้ไหม มาพิจารณาดวงกันค่ะ ลัคนาราศีเมษเนี่ยมีดาวพฤหัสคุณภาพดีมากนะคะ เป็นดาวเดชด้วย มีความคิดเป็นผู้ใหญ่อยู่ ดาวศุกร์เป็นมูระ หน้าตาน่าจะสวยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยความมีเสน่ห์ แต่จะบอกว่าพฤหัสกับศุกร์คู่นี้ถ้ามีปัญหาความรักมักจะจบกันด้วยดี บางคนก็เลิกกันแบบเงียบๆนะคะ บางทีอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย แต่แยกห้องนอนกันอยู่ก็มีนะคะ ดาวอังคารเสาร์มฤตยูอยู่สุภะ คนเกิดวันพุธนี่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวอายุไปเกาะคู่กับมฤตยูและอังคารน่ากลัวอยู่ค่ะ ในนวางค์จักรดาวเสาร์เป็น มหาจักร ดาวเสาร์คือกรรมะเป็นเรื่องงาน แต่ให้สังเกตดาวเสาร์เนี่ยตัวแดงนะคะ ติดรูปพริกนาค ถ้าจะต้องสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งครั้งเดียวไม่ผ่านค่ะ ต้องรอถึง สองถึงสาม ครั้ง ได้เข้าราชการมาเก้าปีแล้ว แสดงว่าสอบติดตอนอายุยี่สิบเจ็ด จะลาออกนี่น่าเสียดายนะคะ ดาวอังคารเป็นประ ตัวเองนี่จะต้องเพิ่มความขยันให้มากกว่านี้ จะสอบเลื่อนขั้น สี่เจ็ด แต่ไม่ผ่านเลยน้อยใจนะคะ ดาวอาทิตย์คือดาวอุตสาหะตกวินาศ สายราชการเนี่ยถ้าดาวอาทิตย์เด่นจะดีกว่านี้ ให้สังเกตดาวราหูทับอาทิตย์นะคะ คู่นี้คู่โดนแย่งชิง แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะมีคนเส้นสายใหญ่กว่าเธอมาแย่งกันก็ได้นะคะ ปีนี้ดาวจันทร์เป็นกรกิณีจรค่ะ คุณภาพดาวจันทร์เป็นนิดมันก็ไม่เด่นอยู่แล้ว ไม่มีผู้ใหญ่ผลักดันช่วยอะไรเธอนะคะ ดาวจันทร์คุณภาพเป็นนิดนะคะ ดาวพุธราหูกลางๆอยู่ในเรือนราพะ เป็นดาวเสริมอยากหารายได้เสริมก็ทำได้เลยนะคะ ตัวเธอบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา มีดาวศุกร์กระดุมพระมาทับรักอ่ะ ใช่เธอไม่เดือดร้อนจริงๆ มาเปรียบเทียบดวงกับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ ดวงเธอเป็นดาวเลขตองสี่ค่ะ ดวงแบบนี้ชีวิตต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเอง จะหวังพึ่งคนอื่นนี่คงยาก อยากให้ทำงานราชการไปให้ครบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ มีเงินบำนาญกินแล้วค่อยออกมาทำอาชีพของเราเอง ค้าขายอยู่กับบ้านก็ได้ ต้องเก็บเงินเผื่ออนาคตนะคะ ถ้าวันหนึ่งชีวิตคู่มีปัญหา พื้นดวงเนี่ยดาวอังคารปัตตนิเป็นกาลกินี อายุ สามสิบหก แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้แต่งงาน ดวงเลขตองเนี่ยส่วนมากนะคะ โฮมโรนค่ะ แนะนำนะคะ เก็บไปคิดนะ รออายุสามสิบเก้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่านี้ เธอบอกช้าไปในกลุ่มเพื่อนเขาไปไกลกว่านี้แล้ว ดวงดาวแต่ละคนเนี่ยประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าทำเอกชนก็จะเปลี่ยนงานและก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ สู้ทำราชการอดทนไปก่อนดีกว่า มีแฟนคบกันได้สองปีกว่าดูแล้วก็ไม่ใช่คู่ค่ะ เป็นดาวเลขตองสี่เหมือนกันอีก ทำใจไว้ได้เลยนะคะ ถ้าคบกันก็คือคบเป็นเพื่อนไปเลยดีที่สุด ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้นะคะ อยากเรียนโหราศาสตร์ หรือเรียนเจ็ดตัวเก้าฐานติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ